สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะเฉลยใบงานที่2นะคะ ก็คือให้เราเติมข้อความในช่องว่างให้ได้สมบูรณ์มากที่สุดนะคะ ข้อแรกสารละลายอิ่มตัวของแคลเซียมคลอไรด์มีแคลเซียมคลอไรด์มากเกินพอ ลงในการทดลอง3หลอดนะคะ โดยที่ในการทดลองเนี่ยนะคะ สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ก็คือแคลเซียมคลอไรด์นะคะ แล้วก็บวกด้วยพลังงาน 585 กิโลจูลนะคะ สลายตัวเป็น แคลเซียมไอออนแล้วก็คลอไรด์ไอออนนะคะ ให้เราพิจารณาต่อไปนี้ว่าการกระทำของเราต่อไปเนี่ยนะคะ จะส่งผลต่อปริมาณของแคลเซียมคลอไรด์อย่างไร สมมุติตัวนี้นะคะ เราเติมอะไรคะ เราเติมโซเดียมคลอไรด์นี่เวลาที่หนูดูเนี่ย เราเติมสารละลายอิ่มตัวโซเดียมคลอไรด์ลงไป หนูก็ต้องมาดูก่อนว่าโซเดียมคลอไรด์ตัวเนี้ยนะคะ เวลาที่มันละลายน้ำมันได้อะไร มันได้โซเดียมไอออนกับอะไรคะ กับคลอไรด์ออน ก็มาดูทีละตัวว่า เอ๊ะ สารแต่ละตัวเนี่ยมันส่งผลต่อระบบไหม ก็คือ 1 มันมีไหมในระบบ ถ้ามีก็แสดงว่ามันไปเพิ่มนะคะ ถ้าไม่มีก็มาดูซิว่ามันทำให้ตัวไหน ไปจับกับตัวไหนแล้วทำให้มันตกตะกอนได้ไหมนะคะ อย่างตัวนี้โซเดียมใส่เข้าไปปุ๊บ เป็นไงคะ มีไหมในระบบ ไม่มีใช่ไหมคะ เมื่อมันไม่มีนะคะ ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ สารเกิดการตกตะกอนได้ไหมนะคะ ตัวนี้คือหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งผสมกับอะไรก็ละลายน้ำได้หมด ดังนั้นตัวนี้ไม่มีผลต่อระบบของเรานะคะ ต่อไปคลอไรด์ คลอไรด์มีไหม มีนะคะ ตัวนี้มี ปุ๊บ ถ้ามีแสดงว่าอะไร ถ้ามีก็แสดงว่าเราจะไปเพิ่มคลอไรด์ให้กับระบบนะคะ คลอไรด์ออนให้กับระบบ ระบบจะต้องปรับตัวให้คลอไรด์ออนลดลงโดยการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ ส่งผลให้แคลเซียมคลอไรด์เป็นไงคะ แคลเซียมคลอไรด์ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แคลเซียมคลอไรด์ก็จะเพิ่มขึ้น นะคะ ต่อไปข้อ 1.2 1.2 เติมอะไรคะ 1.2 เนี่ยเติมสารละลายอิ่มตัวโซเดียม ไนเตรตนะคะ ตัวนี้เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วมีผลไหม ก็คือมันแตกตัวได้อะไร โซเดียมไนเตรตนะคะ เมื่อมันแยกตัวออกมาจะได้เป็นโซเดียมไอออนกับไนเตรต ไนเตรตไอออน เมื่อกี้บอกแล้วว่าตัวนี้เป็นไงคะ มีผลไหม ไม่มีผลนะคะ แล้วก็มาดูไนเตรต ไนเตรตมีไหมในระบบ ไม่มี และไนเตรตตัวนี้ใส่ ลงไปจับกับตัวไหนนะคะ มันก็ตก ตัวนี้ก็จะละลายน้ำได้หมด นั่นหมายความว่ามันไม่ทำให้สารละลายของเราเนี่ยเกิดการตกตะกอนได้นะคะ เมื่อมันไม่มีตัวที่จะทำให้มันตกตะกอนได้ ก็แสดงว่าตัวนี้ก็ไม่มีผล นั้นเราเติมไปก็คือเราสมดุลไม่เปลี่ยน ก็คือสมดุลไม่เปลี่ยนก็แสดงว่าความเข้มข้นของอันนี้ก็จะเท่าเดิม อันนี้ เขียนใหม่เนาะ เพราะเขาถามมีผลอย่างไรก็คือ แคลเซียมคลอไรด์เท่าเดิม เพราะ โซเดียมไนเตรตไม่มีผลต่อสมดุล ต่อไปถ้าเอาไปจุ่มในน้ำร้อน ถ้าไปจุ่มในน้ำร้อนนะคะ เราก็ต้องมาดูว่า น้ำร้อนก็แสดงว่าเราเพิ่มอุณหภูมินะคะ เพิ่มอุณหภูมิก็ทำให้ตัวนี้เพิ่มขึ้นปุ๊บระบบต้องทำให้อุณหภูมิมันลดลงโดยการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าถูกไหมคะ เมื่อเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าส่งผลให้ผลิตภัณฑ์สูงขึ้นสารตั้งต้นลดลง ดังนั้นสารละลาย แคลเซียมคลอไรด์ตัวนี้ก็จะเป็นไงคะ ลดลง นะคะ เพราะว่าสมดุลเกิดไปข้างหน้ามากขึ้น ต่อไปอะไรคะ เขาบอกว่าเพิ่มปริมาตรของภาชนะ เพิ่มปริมาตรของภาชนะก็หมายความว่าเราลด อะไรคะ ลดความดันนะคะ ลดความดันต้องมาดูว่าแก๊สมีผลไหม ตัวนี้มีแก๊สไหมนะคะ ตัวนี้ไม่มีแก๊สก็แสดงว่าไม่มีผลนะคะ ไม่มีผลต่อสมดุล ดังนั้น แคลเซียมคลอไรด์ เป็นไงคะ เท่าเดิม ปึ๊บนะคะ 1.5 แล้วเติมซิลเวอร์ไนเตรตล่ะ ซิลเวอร์ไนเตรตก็มาดูซิลเวอร์ กับ ไนเตรต เวลาที่ตัวนี้ละลายน้ำได้นะคะ ก็จะได้เป็นซิลเวอร์ ไอออน นะคะ กับไนเตรต ไอออนใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ไนเตรตจากที่เราดูแล้วของ choice 2นะคะข้อ 2 1.2 นะคะ ก็คือตัวนี้ไม่มีผลถูกไหม ซิลเวอร์มีไหมในระบบไม่มี แล้วซิลเวอร์ไปจับกับตัวไหนแล้วทำให้มันตกตะกอนได้ไหม ซิลเวอร์ตัวนี้นะคะ Ag บวกเนี่ย มันสามารถจับกับคลอไรด์ออนนะคะ แล้วกลายเป็นซิลเวอร์ คลอไรด์ซึ่งกลายเป็นของแข็ง นั่นหมายความว่ามันจะไปจับกับคลอไรด์ไอออนนะคะทำให้คลอไรด์ไอออนเนี่ยลดลง เพราะว่ามันกลายเป็นสารละลายโทษ กลายเป็นของแข็งนะคะ ตะกอนกลายเป็นตะกอนนะ นี้ระบบก็ต้องทำให้มันเพิ่มขึ้นโดยการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แคลเซียมคลอไรด์ก็จะเพิ่มขึ้น โทษ แคลเซียมไอออนจะเพิ่มขึ้น ส่วนแคลเซียมคลอไรด์จะลดลง งั้นตัวนี้ก็คือ แคลเซียม จะลดลง เพราะอะไรก็อธิบายไปนะคะ ต่อไปข้อ 2 เขาบอกว่าถ้าเมื่อเราเติมนะคะ เลดทูไนเตรตลงในระบบนี้ ในภาวะสมดุลทำให้ระบบปรับตัวอย่างไรนะคะ ระบบของเรามีอะไรบ้าง ระบบของเราก็คือมีเลดทูไอออนนะคะทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้เป็นเลดทูซัลไฟด์กับโปรตอนนะคะงั้นตัวนี้หนูก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันละลายน้ำได้นะคะ เพราะมีไนเตรตไนเตรตละลายน้ำได้อยู่แล้ว นะคะ ก็จะแตกตัวได้เป็น Pb ก็คือเลดทูไอออนกับอะไรคะ ไนเตรตไอออนปุ๊บอ่ะมาดูตัวก่อนตัวนี้ นะคะ ตัวนี้มีไหมในระบบมีนะคะ ตัวนี้มีไหมไม่มีและก็ไม่ทำให้มันตกตะกอนด้วย ตัวนี้มีก็แสดงว่ามันจะไปเพิ่มถูกไหมคะ ระบบก็จะต้องปรับตัวให้มันลดลง โดยการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้านะคะ ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นปุ๊บ แล้วก็อันนี้ลดลง แต่อันนี้เราไม่ต้องเขียนเนาะ ทีนี้ตอบว่ายังไงนะคะ ก็คือภาวะสมดุล ในภาวะสมดุลระบบทำให้ระบบปรับตัวอย่างไรก็คือ เมื่อเราเติม เลดทูไนเตรต ซึ่ง แตกตัว เป็น Pb 2บวกกับ ไนเตรตนะคะ ก็แสดงว่า จะทำให้ ความเข้มข้นของเลดทูไอออน เพิ่มขึ้น ระบบ จะ ปรับ ตัวเพื่อ ให้ ความเข้มข้นของเลดทูไอออนเนี่ยลดลง โดยเกิดปฏิกิริยาไปทางไหน เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า ทำให้ ความเข้มข้นของ H บวกหรือโปรตอนเนี่ยลดลงเพิ่มขึ้น และ ความเข้มข้นของไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ย ลดลง นะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 ก็คือเขาให้ปฏิกิริยามาก็คือไนโตรเจนมอนอกไซด์บวกกับออกซิเจนได้เป็นไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นปฏิกิริยาคายพลังงานนะคะ แล้วถามว่าถ้าต้องการเพิ่มตัวนี้นะคะ ก็คือไนโตรเจน ไดออกไซด์เพิ่มขึ้นนะคะตามหลักของเลอชาตรีควรจะใช้วิธีใดอันนี้เราใช้ตามหลักเนาะนะคะอย่างแรกเลยนึกถึง3ปัจจัยของเราปัจจัยแรกก็คือถ้าเราต้องการให้ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราต้องทำให้ปฏิกิริยามันไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ ตัวนี้ต้องไปข้างหน้าถูกไหมคะปฏิกิริยาต้องไปข้างหน้าอย่างแรกที่เรามองก็คือต้องมองถึงปัจจัยแรกคือความเข้มข้นถ้าเราต้องการให้ปฏิกิริยาเกิดไปข้างหน้าแน่นอนว่าหนูต้อง เพิ่มความเข้มข้นหนึ่งก็ต้อง เพิ่มความเข้มข้นของไนโตรเจนมอนอกไซด์กับ ความเข้มข้นของออกซิเจนนะคะปัจจัยที่2ก็คือเรื่องอะไรเรื่องของความดันใช่ไหมคะความดันฝั่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือ2โมลฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือ3โมลดังนั้นเราต้องการให้ปรับไปทางโมลที่น้อยกว่านะคะเราต้องทำยังไงก็ต้องเพิ่มหรือลดความดัน ก็ต้องเพิ่มความดัน นะคะ3ก็คืออะไรคะปัจจัยในเรื่องของ อุณหภูมิปฏิกิริยาของเราเนี่ยเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานดังนั้นถ้าต้องการให้เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเราต้องเพิ่มหรือลดอุณหภูมิก็ต้องลดอุณหภูมินะคะ ต่อไปข้อ4นะคะจากปฏิกิริยาก็คือ แก๊สไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับแก๊สไอโอดีนนะคะแล้วก็มีพลังงานเข้ามา 49.79 กิโลจูลได้เป็น ไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะถามว่าถ้าต้องการเพิ่มความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอโอไดด์ตามหลักของเลอชาตรีควรทำอย่างไรก็คือต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้ก็ต้องให้มันเกิดปฏิกิริยาไปทางไหนไปข้างหน้าใช่ไหมคะงั้นปัจจัยแรกก็คือความข้นนะคะเราก็ต้องเพิ่ม ความเข้มข้นของไฮโดรเจน กับอะไรคะ กับไอโอดีน ปัจจัยที่2เรื่องแก๊สมีเรื่องความดันมีผลไหม เราก็ต้องดู2ฝั่งนี้2โมลฝั่งนี้2โมลงั้นความดันมีผลไหมคะไม่มีเนาะเพราะว่ามันเท่ากันนะคะก็ต้องปัจจัยที่3ก็คืออะไรคะ อุณหภูมิปฏิกิริยานี้ดูดหรือคายพลังงาน ดูดพลังงานใช่ไหมถ้าดูดพลังงานแล้วเราอยากให้ปฏิกิริยาไปข้างหน้าได้ดีเราก็จะต้องเพิ่มอุณหภูมินะคะ ก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิทันไหมคะ ต่อไปข้อ5นะคะเขาบอกว่า จากปฏิกิริยานี้ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะทำปฏิกิริยากับน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นแคลเซียม ไอออนกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนนะคะเขาบอกว่าถ้าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มากนะคะจะทำให้ภูเขาหินปูนเปลี่ยนแปลงอย่างไรหมายความว่าถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้มากนะคะสมดุลต้องปรับไปทางไหน ปรับไปข้างหน้าปรับไปข้างหน้าใช่ไหมคะเมื่อปรับไปข้างหน้าแสดงว่าผลิตภัณฑ์ก็จะเพิ่มขึ้น นะคะ สารตั้งต้นก็จะ ลดลง ลดลง ถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเพิ่มความเข้มข้น ถ้าความเข้มข้น ของคาร์บอนไดออกไซด์ มาก ระบบ จะปรับ ตัว ให้ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ ลดลงโดย เกิดปฏิกิริยาไปทางไหน เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า เมื่อเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้านะคะ ก็แสดงว่า จะทำให้ ความเข้มข้นของแคลเซียมไอออน แล้วก็ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนเนี่ยเพิ่มขึ้น ส่วน แคลเซียม คาร์บอเนตนะคะ จะลดลง ใช่ไหม เมื่อมันลดลงนั่นหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ในธรรมชาติ ถ้าสมมุติว่าในสมการนี้ปฏิกิริยานี้ไหลไปยังภูเขาที่ เป็นหินปูนนะคะ มันก็จะเกิด แสดงว่า หินปูน จะ ผุกร่อน นะคะ หรือ ถูกกัดกร่อนกลายเป็นถ้ำเป็นโพรง หรือโพรง นะคะ ข้อ 5.2 เขาบอกว่าแล้วถ้ามันลดลงล่ะ ถ้ามันลดลงคือจะเป็นยังไงคะ ถ้ามันลดลงหมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง สมดุลต้องเกิดย้อนกลับทำให้ตัวนี้ลด แล้วก็นี้ลดผลิตภัณฑ์สารตั้งต้นจะเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ลด นะคะ ระบบ จะปรับตัว ให้ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น โดยเกิดปฏิกิริยาไปทางไหน ย้อนกลับ นะคะ ก็จะทำให้ ความเข้มข้นของแคลเซียมไอออน กับไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน ลดลง ส่วน ความเข้มข้นของแคลเซียม คาร์บอเนตเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เมื่อแคลเซียมคาร์บอเนตเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าปฏิกิริยาของเราเนี่ยไหลไปยังภูเขาที่มันมี หินปูนหรือไม่มีหินปูนนะคะแต่มันมีรอยแตกด้านบนใช่ไหมคะหรือรอยร้าวข้างล่างเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เกิด หินงอกหินย้อยได้นะคะ แสดงว่านะคะจะ ทำให้เกิด หินงอก หินย้อย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ ทบทวนนะคะความรู้ที่เราได้เรียน มาเรื่องสมดุลเคมีแล้วก็เอามา ตอบคำถามนะคะถ้าใครตอบถูกนะคะก็กาเครื่องหมายถูกนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวทบทวนแล้วก็ สอบ กลางภาคแล้วก็สอบย่อยต่อไปนะคะ